တနံၤညါအံၤ ပကဟဲဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ် တၢ်မၤစၢၤလၢတၢ်ဆါဟံၣ်မဲၢ်တီၢ်နီၤ,
อืม
မဲၢ်တီၢ်တၢ်ဆါဟံၣ်, အဃိသတးန့ၣ် သရၣ်မုၣ်ကဟဲကွၢ်န့ၢ်ပှၤအဝဲ လံာ်ဖိသၣ်လဲၤလဲၣ်လီၤတၢ်တခါအံၤ, ဝဲဒၣ်ခါကဲဝဲဖိသၣ်လဲၤလဲၣ်လီၤ.
อืม အဝဲတမเจอกับลอยเนาะกว่าเล อามาเจอด้านนี้เวดเซกาเนาะมีเวดาเลยชิอูตกาเนาะเวบลอนี่พาชิตกาพาดาตกา เนาะเอาเวดากว่าเซกานี่โอเวดาเล ตาลอนเนี่ยปกว่าดาเล Fort Worth เนาะเล Texas ก็อเมริกาเอาไว้ช่วยก็มาเจอเวดาโพต้านี่ เลเอาเลตาซาฮิกูนี่แฮทอตาซาฮิหมอเนาะแต่ชีลุยกา อาโคตตาตอนนี้เดี๋ยวช่วงเวลาเรียกเตะชูบ่เจอไปเทยหล่อบ้ามแต่ดูแลเป็นเรื่องเนื้อตะโกไปเนี่ย ปดูดาวมูทอทอตตีบาเนาะดอตักเวตายาอนอกก้อนนี่ตนนี่สิโกบาบาสันนักดอนเนี่ยประมาณเลยตานาเบอร์ปโคลเนาะปกติเราจีดูก็คลิปเจ็บพวกปฏิเตพาทอพายเวลบาอยู่จานี่หมอเนาะโอเคแค่เกิดมาเป็นมิลที่เรามาเดี๋ยวปกดูเท่ามูตำลอกเนาะ
ที่อยู่
เอาไว้เนื้อซี่เนี่ย
เนอร์เซอรี่เหมือนกัน
มันขีดสีแดงเราไม่ได้ติดจะได้
สามเตียง
อ๋อโอเคสามเตียงสุดท้ายเนาะ โอเค
อันนี้เตียงมันบอกค่อยเลี้ยงเลยชื่อในแลนด์ไม่เตียงอยู่ข้างในเตียง1เตียง2เตียง9เตียง5เตียง6
เอาไม่เป็น
อันนี้ลำดับนะนี่ลำดับ
ลำดับ
อันนี้นี่เตียง
เอาไว้ได้แต่นี่ไงพอเดอจะให้หินพูทำมาเจอตะเมืองเนาะบ้านแต่แล้วว่าทุกอย่างแต่ว่าแล้วก็เคยประกอบได้มีเลชิอูพาชีดอกพาดาเนาะโอเวได้แล้วก็อเมริกาเนาะเอาไว้ที่เวด้านพวกความคือเพชรที่แต่เวด้าเนาะอาพูดแต่ตอนนี้เดอจะเตะทอบัตเนาะเอาไว้ใช้ละตับอยู่เนาะลักคือเนาะโอเคแก้ขี้กันเลยกัน อ่าเนาะโอเคเอาไว้ที่นี่ว่าเดอปดับแล้วก็เคลเนาะโอ้ดัสกาชิอูตกาพาชีดพาดา
ပ ဒိဖျါ ဖိသၣ်တဘူၣ်ဘၣ် နီၤ, ဖိသၣ်သ့ၣ် တဖၣ်အံၤတၢ် ဆါနး မးနီၤ.
เนาะคือโอเพตาที่เอาไว้ที่เรานโพอปมุนปอคาไหลอปมุอปคาโอเคเอาไว้ได้เลยกระที่กูก็สอบเพื่อว่าเนาะแต่ไว้ได้ที่เราหนาตะเมอเนาะ ตับดูเนาะ อ่า
ไปเตียง
อ๋ออันนี้ห้าเนาะ เอาไว้ ไม่เจอแบบนี้แล้วเนาะ โอเคเอาไว้เป็นยังไงก็นี่เด้อ บดอปูเวปแล้วก็เคยได้เจอกันเนาะมีเล็กที่อูตกาพาดาตกาพาอปมุนปอคาไหลอปคาเนาะนพคาอากาศที่จะสอบปุ๋ยเนาะไว้เทวดาเลยคือโอเคตาที่เทวดาตาเป็นลายใหญ่คือเพลลาเนาะโอเคอากูจะดอตะเมอเทวดา เนี่ยจับอยู่เนาะหลักที่เนาะโอเค ยอดไหม เกี่ยวกับเงี้ยเหรอเนาะนี่โคตรแล้วเราคุยได้ดูเวลาเลย ทีลับเลยที่ตอนนี้ผูกฟ้าละแต่ทีลับเลยละอ่ะผมมึงก็ผูกฟ้าเหรอเอ๊ะเราเอ๊ะตาดูเอาไว้จะมีงานป่าเลยผู้เกี่ยวกับวันแล้วก็เพลินเธอกันเนาะมีเลยชีอูตกาพาชีกับพาดาระอุลกออเมริกาเนาะเอาไว้ได้มาให้เราไว้ได้นภูมิเนาะกะที่คุยเทวดาเลยคริโอเพลอาตาฮีเทวดาเนาะไม่ใช่เราหนาตะเมอเทวดา ลากิซีเนาะโอเค เจ้นี่ค่ะทู เอาไว้ถึงเนี่ยให้อุปกรณ์อะไรเด้อเอาไว้ประดอบไว้แล้วก็เพลกันเนาะมีชีอูตกาเนาะพาชีกับพาดาตกาเอาไว้มันที่เราไว้ได้นภูอากาศที่เราคุยเนาะเทวดาเลยป่าไว้ได้เลยอาเกคริโอเพลอาตาฮีเทวดามาเนาะเอาไว้ได้บัตรที่พันนู้นแล้วก็อเมริกาเนาะมาให้เราหนาตะเมอเทวดา ลากิซีเนาะโอเค โอเค เจ้เอาไว้ได้นะเกอภีอ่ะ นะเกอภีเนาะเกว่ามันยอละอีกบ้างดัดไหลกัน
เอ๊ะแต่สามเบียกมุตะมุทอโลโก
อ๋อตาบ้านมูท่อเนาะโอเคเอาไว้ได้ว่าตาเวแล้วก็เพลกันเนาะชีอูตกาพาชีกับพาดาตกาเนาะเมื่อให้ที่เราไว้ได้นลีตกาอีอากาศที่เวเนาะเทวดาเลยคือโอเคอัตาหิเนาะตลาดเนี้ยคือโอเคละเนาะในปีนี้เราไม่อยาก
เออ เออเสียงเลย
โอเคตะเมอเทวดา
ตับลือเนาะ
ที่นี่ตาบลุยเราชูเคเนาะ
เหลือ15 15
อันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เนาะ
ศิลวัฒน์ใช่ไหม โอ้ขายอย่างน่ะลูก
เอ๊ะเนี่ยนักเก็ตความนี้หรอ ความนี้หรอเนาะรถที่ตัวตะวันนี่ได้
อุ้ยลูกสามเลยงาม
ฮะ
สามเลยงาม
สามโดยงามก็น่าหุ่นเราก็จะรู้โอเคแต่บ้านเรามีแบบเอาไว้จะดีไงก็เนี่ยก็เราพูดแล้วก็เคลิบพูดได้เสือกอะมีได้ชี้อูตกาพาชีกับพาดาตกาแล้วก็อเมริกาเนาะเอาไว้ได้เชื่อของในไว้ได้ถ้ากันพูดผ่าน หรือพูดผ่านอาจจะที่คุยเลยได้แต่เมื่อเนาะป่าไว้ได้เลยเกไว้ได้คือเสียตาที่เกได้จะนี่เนาะ เอ๊ะรักที่เนาะเนี่ยรักที่ ว่าเน้นเล่นมีหัวเก้ารับอะไรได้ฮะ โอเคแล้วเตียง
အဝဲနေပခဲဟေတမကြတော်တော်တော့နော်
ตั้งกับเป้าหลังนางป่ะโอเคให้แกโชว์ที่หมอ น้ำปกฟ้า อามีเลยนภัสเนาะโอเค โอเคให้แกเลยที่
ပကဟိနာတမကြ
เอาไว้ได้ปะตัวผู้เวกว่าผู้หญิงว่าแล้วก็เพลไว้ได้เสกเนาะอามีไว้ได้เลยชีอูตกาพาชีตกาพาดาตกาเนาะเอาไว้ได้ไม่ให้เรามาเจอนะพากที่คุยเลยได้เนาะ เลยเกไว้ได้คือเพื่อตาฮิเทวดาเจนี่หมดเนาะแต่ลายคือเพื่อลานเป็นยังเนาะ โอเคแต่เมื่อเนาะ กที่คุย ลาแค่เนาะโอเค 17 ปี10มั้ง20 20 20เนาะ20เอาไว้ อเมสุริพร เนี่ย หวัดดีลูกเอาไว้
มีคนนั่งแล้ว
จะมีไงให้อดกดอ่ะเนาะ บ้านน้องมีหรอบ้านน้องมีหรอมีหรอได้ไปสิหรอเต้นกดได้เอาหมูเปล่าเนี่ยแกป่ะ
มือบ้าน
มีหรอจีอ๋อโอเคเอาไว้แต่เนี่ยให้อดก่อนนะเนาะภาษาเกแล้วก็เพลเซอร์กันอันนี้เลยชี้อุดกาพาดาระพาชีกันเนาะเอาไว้เมื่อที่เราที่เราเพื่อตาที่เนาะเรื่องภูมิอะไรกัน เรื่องภูมิเนาะก็ที่คุยไม่ได้เนาะแกเวลาคือแค่ตาที่ที่เราภูมิตรงเนื้อเลย รักที่เนาะ โอเคโอเคทำอยู่หรอ
ไปหาหมอที่พิโลกนะ
ไม่ โอเคโอเค ไม่23
นี่ ขอบคุณค่าด้วยเร็ว
ทำเยอะหรอเนี่ย ฟังเนาะโอเคแต่เนี้ยให้อดก่อนนะเนาะภาษาแล้วก็เพลเซอร์ อันนี้ไว้ได้ชี้อุดกาพาชีพาดาระโอ้แล้วก็อเมริกาเนาะเอาไว้ได้เชื่อก่อนในไว้ได้นะภูมิเนาะ คือโอเคอาจารย์ที่กระติกคุยเทวดาเราไม่ให้ที่เราจะเมื่อเทวดาจะนี่หมดเนาะ รักที่เนาะนี่ โอเค
ไปหาหมอที่พิโลก
เขามีอันเนาะ โอเค
แกโอเคแล้วล่ะว่าน้อง แต่ก็มาให้เราได้เคเราคนงานในตลาดว่าชาบู คือท่านในตลาดไม่มีหรอก ที่สร้างต่อ
อันนี้ใช่ปะ แต่เนี่ยเขากดอ่ะเนาะเอาไว้ได้กว่าผู้ติดต่อแล้วก็เพลไว้ได้แล้วก็เคยละอันนี้ได้ที่อุดรพาดาพาชีกันเนาะเอาไว้เชื่อคนนี้ไว้ได้นผม
ดูปลาปูปลาเป็นเนี่ยอะไร
อาตาที่จะที่เกิดกันเมื่อจะไว้ได้เนาะตลาดเนี่ยคือเพื่อนร้านตีเนี่ยเนาะโอเคกันเมื่อเนาะเดี๋ยวที่เราเนาะลาที่เนาะลาที่โอเค nursery ครับ
โอเคเนี่ยไปจะได้ก็ได้ไปแล้ว
ก็เลยนั่น nursery เนาะตั้งตัวโคต้ามาที่บอกเราไปเลยนะ
ตาชีพเอาไปเนาะ เราตากันยอนว่าคนตาด้วยเนาะ
อันนั้นก็นี่ในใจรู้เนาะว่าตากันยอว่าตัวก็กันเดียว แต่ไม่ต้องเนี่ยก็ตามมาเจอนี่ไปที่กว่าเดตีบ้านเนาะถึงมีเพที่บ้านเราเนี่ยนะกว่าแต่ตากันยอแต่ตากันยอเนาะไอ้อุติเวดาก็เตอกันแล้วไปที่ตามมาเจอเนาะว่าแล้วโดนนี้บ้านไปได้แต่ตาคือเนาะว่าแล้วจะโดนนี้บ้านที่บ้านเดียว ภาษาขยง เนาะแล้วคิดทำมาเยอะให้มีอามาเนาะปกติที่เรากู้กูกันเดเราเจอเราใจนี่หมอเนาะ โอเคแล้วว่าเนาะ แต่ดูที่ตาเขาที่ตาแต่ นผมเหมือนแต่ผมเหมือนแก้วคุณสตรีมาเนาะเพื่อนเราโอเค โอเคหรอ
อ๋อปลาเฮเวเมื่อพอย
โอเคบ้านมี
นี่ก็ปอโดนนี่ว่าได้ไหม ชื่อเสียบหลังมันได้เนี่ย
ให้อุดคนอะไรเดือกว่าเลย สุกิสาวแล้วก็เพื่อนเนาะเวดาเพื่อนมีเลชีอุดกาพาชีกาพาดาเนาะเอาไว้ได้มาให้เรา ดานพมุเนาะ คือเพลตาที่ตับมือเกวดากติก็คุยเนาะโอเค
ไปที่เตียง
แล้วเริ่ม
ลาเคเนาะโอเค
แม่สีแดงจุ่มแล้วก็เลยกับ
สุมิญญาตกาปิยะเลยค่ะ
ยาก
แม่ปิยะยังไม่มา
แต่ให้เตียงนี้
มาโชลิตกันเนาะ
เตียงนี้นี่บ่มีเหรอเปิดเข้าไปหลายโมง
เลิกกำพร เนาะโอเคเนี่ยเกี่ยวกับย้อนจะเนาะ ที่ตัวนี้เกี่ยวกับเวลากดตัวเนาะแต่ไฟวีอามีเล Chit Oo พาชิพาดาคนละความอเมริกาเนาะเอาไว้ด้านภูปกขาปกขาเนาะ โอเคเกี่ยวกับเกี่ยวกับตาที่เนาะเกี่ยวกับตาที่
เวลาเที่ยงอะ
กะที่ต่อคุยเนาะ
ไปกินข้าว
แม่ตาลือหลักที่เนาะโอเค
อีกคนนึงเดี๋ยวแม่เขาไปอาบน้ำ
อ๋อ
แต่อันนี้ไม่มีที่
ดูถ้าผมเจ็บ
เอาเข้าไปข้างในแป๊บนึง กินมือโป๊กเข้ามา ขอทำตามแป๊บนึง อันนี้นี่หนักกว่าเขาแล้วก็ไม่มีกว่าเขาคนเนี้ย
ดูสิ
แต่ว่าแม่เขาถ้าจะไปกินข้าวอะค่ะเพราะว่ามันเป็นเวลาพักเที่ยง
น่ารักจังเลยดูสิ เดี๋ยวไม่น่าจะให้ที่นี่เขียนไว้ได้ถ้าพูดตั้งกับโมจีเนาะแล้วมาเจอได้กับรอยยามีเวลาเลย Chit Oo พาชีดอกพาดาเนาะตัวเนี่ยอุลก็อเมริกาเนาะมาให้เราไว้ได้ ปกควาเนาะ ปกควา พูดว่ากันไงเนี่ยอากาศที่คุยตำเมืองแต่ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เลยคือเปลี่ยนตาที่เนาะว่าแล้วก็เคยที่ผ่านก็เขาไม่ได้เนาะ
เที่ยวไป
ในที่นี้เขียนเอาเนาะ
นั่นที่โลกก่อน ไว้อยู่
ตามเลยเนาะลาเคเนาะ เราเอ็นเราคุยกันมา คนนี้น่ารักมาก โอเค
เค
ถ้าว่ามูคุยในช่วงนั้นเลยพาที่เรามันจะมีแต่ที่พาดวิลีเนาะกูแต่ตอนนี้เด้อ บาบาสิบหรือว่าบาเดมือกติตรามือกตัวมาเนาะแล้วเวลาที่สุความเมียกว่าเนาะ เมื่อกี้อยากให้พูดนิดหนึ่งได้ไหม เกี่ยวกับ เงินที่มาบริจาคครั้งนี้รู้สึก ดีไหมกับ ญาติของ ผู้ป่วยเนาะของเด็กๆครับ
รู้สึกยังไงคะ
อ๋อก็
นิดหนึ่งครับ
การบริจาคเงินครั้งนี้นะคะก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนของคนไข้นะคะแล้วก็ดูแลคนไข้อยู่นะคะ
เนี่ย ค่ะ
ก็รู้สึกว่าขอบคุณมากสำหรับโอกาสที่นำมาให้คนไข้แล้วก็ญาติคนไข้ในครั้งนี้นะคะอย่างน้อยก็เป็นเงินค่าเกี่ยวกับการรักษาตัวค่าใช้จ่ายในการดูแลลูกในการรักษาตัวในครั้งนี้ค่ะแล้วก็บางคนคนไข้บางคนเขาก็ต้องเดินทางไปรักษาต่อที่จังหวัดพิษณุโลกอะไรเงี้ย
อืม
ก็เงินส่วนนี้ก็จะนำไปเป็นค่าเดินทางของเขานะคะในการไปตรวจตามนัดครั้งต่อไปก็ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีของคนไข้มากๆ
อืม อืม อืม
ขอบคุณมาก
เอาไว้ ตรามือไรเนาะไว้เทวดาเลยจีที่ไพ่เนาะมีเวดาตาลาเกรตาบลิตาพูดุมาเนาะปะพูตาชุกีตนเนาะนี่เนาะกบ้าเลกูซายาบลาสักดอลเวลากาเพลเนาะพูตาดอนนี่เกวดาโมติพาตาอตาปุยดอตนเนาะนี่ก็เกเกวดาการเลเนาะเลยตาจีเราจีเราเอาวันนี่เนาะเกตรามือเนี่ยบ้าตาเตระเกบเกีย
ปตาคือสิบหรือว่า ดอบเวเซกาเนาะเลก็เคลเนาะเว เฮลอมาเจอปญอเล ตัดโอตเยบา ဟဲမံလၢထံယိာ်ဒီး ဘၣ်ကီဘၣ်ခဲ ဒီးဘၣ်ဟဲမံအါနံၤအါသီဘၣ်ဆၣ်နာ်က့န့ၣ် ပသးခုစ့ၢ်ကီးလၢ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သၢဂၤအဝဲ ဟ့ၣ်ဃီၤစုတၢ်မၤစၢၤနီၤ, ဟ့ၣ်ဃီၤစုတၢ်မၤစၢၤန့ၣ် ခီဖျိကသိအီၣ်သိအီဝဲလၢ တၢ်လဲၤတၢ်က့ၤအဂီၢ်နီၤ, လၢတၢ်အံးထွဲကွၢ်ထွဲအဖိသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ် ခီဖျိဒီး ပကတၢၢ်ဒီး ပစံးဘျုးဘၣ်မ် ခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်ကဟဲစိာ်န့ၢ်နၤ တၢ်သူၣ်ခုသးခု, တၢ်သူၣ်မံသးမုာ်, တၢ်အီၣ်ကုၢ်အီပှဲၤ, တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါ တၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့လၢလၢပှဲၤပှဲၤ တူၢ်တူၢ်တီၤတီၤန့ၣ်တက့ၢ်. တၢ်ဘျုး
န့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပသရၣ်မုၣ်ခံဂၤနီၤ အတၢ်ကတိၤစံးဘျုးစံးဖှိၣ်က့ၤဝဲဒၣ် ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်မၤစၢၤလၢတနံၤညါအံၤန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်စံးဘျုးစံးဖှိၣ်ဘၣ်ပှၤလၢအမၤစၢၤတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီးနီၤ, ဒီးပဆၢမုၢ်လၢ်လၢခါဆူညါနီၤ အဝဲဒၣ်တၢ်မၤစၢၤသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဟဲဝဲနုာ်ဒံးဒီး ပကဟဲမၤစၢၤဒံးကန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. တနံၤညါအံၤန့ၣ်ဒီး ယဆိကမိၣ်ဒၣ်လၢပကမၤကတၢၢ်က့ၤတၢ်ဂီၤမူထဲထဲအံၤလီၤ. တၢ်ဘျုးလီၤ.